สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ผู้พร ไปตลาดมา ไปแต่เขาเปิดตลาดใหม่อยู่อำเภอสิรินธรนะคะ ไปเปิดตลาดใหม่มากก็เลยซื้อกับข้าว แบบเขาเฮ็ดมา ตอนซื้อมามันร้อนอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ <laughs> มันลมแห้งมันเย็นบ่ล่ะปิ้งกระดูกไก่ค่ะ หอมห่วยห่วยเป็นตาแซ่บแต่แซ่บมันแต่ปิ้งกระดูกไก่ค่ะ ไม้ละสิบบาทบ่แพงค่ะ ปิ้งกระดูกกระดูกไก่บางทีละโอ้ยจะแม่น นี่ค่ะ ปิ้งกระดูกไก่ บัดนี้กินกับหยัง กินกับแจ่ว อันนี้น้ำพริก น้ำพริกตาแดงก็เอิ้นน้ำพริกตาแดงซื้อมาสองกระปุก นะคะ ซิมเบิ่งละแซ่บๆตอนเขาเอาให้ชิมนี่ค่ะ เทสอง เทสองกระปุกเลย สิกินกับผัก กินกับผัก กินกับผักดอกแคลวกแล้วกินกับมะระกินกับมะระ แล้วกินกับถั่วพูนะคะ อันนี้พริกตาแดงนะคะ อันนี้จะเป็นแจ่วบอง แจ่วบองนะคะ ซื้อมาสองแจ่วเพราะว่าเป็นคนมักกินแจ่ว มักกินแจ่วกับ ผักสดนี่ค่ะ อันนี้แจ่วบองนะคะ แจ่วบองเจ้านี้เคยซื้อและแซ่บค่ะ แซ่บแซ่บมากพี่น้องมากินนำกันเพราะว่าหยังเจ้าเจ้าที่เคยซื้อคือซื้อแล้วมื้อนี้จะมี แจ่วบอง เดี๋ยวนะจ๊ะ แจ่วบองค่ะแจ่วบองสองถุงพริกตาแดงสองกระป๋อง แล้วก็แกงหน่อไม้ส้มก็ซื้อมาค่ะ อันนี้ยังยังอุ่นๆอยู่ เทเลยนะคะโอ้ยแกงหน่อไม้ส้มตัว มันเตะจมูก มันเตะดัง มันเตะหูดัง แซ่บแซ่บข้าวเหนียวก็ซื้อเด้อค่ะมื้อนี้บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวยี่สิบบาท ลวกผักแค ลวกดอกแคแต่ว่านี่น่ะเป็นตาแซ่บแรง ปิ้งไก่นี่ล่ะค่ะปิ้งกระดูกมันแต่ว่ามันเป็นตาแซ่บตาแซ่บ เหลืองอุยหุยอยู่ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ โอ้ยเบิ่งติล่ะ กินกับแจ่วบอง ลองแจ่วบองก่อน อืม อืมแจ่วบองแซ่บแซ่บ กินกับถั่วพู แซ่บๆนำกันค่ะ อันนี้พริกตาแดง อืมอันนี้ก็แซ่บ อืม กินกับผักสด หอมหอมค่ะ เขาปิ้งจั่งใดดอกมันหอม <laughs> แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลา ใส่ปลาข่อ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาข่อ <laughs> ปลาข่อ ลวกแล้วค่ะ เอาล่ะกินกับแจ่วปลาพริกนั้นกินกับนั้นบักพริกตาแดง มื้อนี้ลมลมลมแรง แกงหน่อไม้ส้มกินกับ แจ่วบองมันจั่งแซ่บ ปิ้งกระดูกไก่เขาแซ่บแซ่บ มันบ่คาวมันหอม หอมขิงเขาเขาเอ่อเขาปิ้งใส่ขิงนำ กินกับแจ่วน้ำพริกตาแดง กินกับบักถั่วพู มันผสมมันเปรี้ยวพอดีค่ะ เปรี้ยวกำลังแซ่บ